หัวเราะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมแอ๊ะแอ้มคนเดิมนะครับวันนี้นะฮะวันนี้ผมจะมาในลุคใหม่นะครับผมจะมาแนะนำ การตัดผม อาชีพนี้ก็น่าสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า เจ้าของร้านตัดผมเนี่ยเขาหน้าตาดีขนาดไหนเขาหล่อขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูเขาตัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเขาไปสัมภาษณ์เขาตอนทีหลัง หลังจากที่เขาตัดผมเสร็จดีกว่าตอนนี้ตามกันไปเลยดีกว่าครับ วันนี้ตัดผมครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะตัดออกมาเป็นทรงอะไร ต้องขอขอบคุณหุ่นอันสวยงามของผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเอาแบบไวๆเลยครั้งแรกเลยนะ
เอาหูไว้นะ
ทำไมไว้หูเอาหูออกเลยมันจะได้เหมือนปลาไหล ตอนนี้เราก็เดินทางมาได้ครึ่งทางแล้วนะครับกับทรง อะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปดูกันตอนเสร็จเลยดีกว่าเพราะว่าไม่งั้นมันจะใช้เวลานานนี่ครั้งแรกจริงๆนะเนี่ยจริงๆครั้งแรกจริงๆเลยเนี่ย หุ่นเก่งจนเยี่ยวเหนียวมาก เอาไปดูจอเสร็จ ตอนนี้ก็ขั้นตอนนะครับ เราซอย ด้านบน นะครับซอยไม่ใช่ซอยธรรมดาด้วยซอยยิกยิก แล้วเดี๋ยวไปดูใกล้จะเสร็จแล้วว่า จะหลอกว่าคนตัดหรือเปล่า ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้มาก่อนเลย มีคนได้กล่าวผมไว้ว่านายจะเก่งทุกเรื่องมันไปไม่ได้ ผมว่าผมทำได้ โอ้โหเฟี้ยว ใกล้เสร็จแล้ว ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็สำเร็จเสร็จลงไปด้วยดีดี <laughs> สวยงามนะครับ
อุ้ยไม่เอา ไม่เอาทรงนี้
ตอนนี้ คนอะไรตัดแล้วออกมาหน้ากับหม่ำจกมกตอนแสกกลางเลย
เหมือนจริงๆนะ
เรียบร้อยแล้วครับ หัวเราะ หัวเราะ
ไม่เอา
ไอ้เท่ ยุค90อะยุค90อะพี่เต๋าอะพี่เต๋าเนี่ยพี่เต๋าอะ
ไม่เอา
ต่างคนก็ใจ จะเรียนรู้ทุกอย่าง พี่เต๋าอะ
ไม่เอา
ทำไมอะ
เปลี่ยน
ครับก็จบตัดเสร็จลงไปแล้วนะฮะ ลองบอกผมมาดิว่า ทรงเนี้ย ให้กี่คะแนนนี่ครั้งแรกจริงๆเลยนะครับเนี่ยไม่เคยเลย เป็นไงโอ้ยเก้าอี้กระหมุนไม่ไป เป็นไงครับ เขาบอกว่าอยากหล่อเหมือนช่าง ก็เลยจัดให้ เฟี้ยวเงาะครับเฟี้ยวเงาะเลย
ให้หมุนบ้างหมุน
เป็นไง สุดยอด
พอแล้วพอแล้ว
เป็นกำลังใจให้กับผัวหุ่นหัวนี้ให้ผมด้วยนะครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> จะกล้าออกตลาดไหม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับ กดสับตะไคร้ใบมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโห <laughs> ให้ผมด้วย เหม็นเหรอ
น้ำลายกระเด็นเลย
แล้ว <laughs> ไม่เป็นไรถือว่าเป็นเจล แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นานๆทีจะออกมากระทืบไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันแล้วเจอกันครับ บ๊ายบายท่านบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> เก๋ พอแล้ว